สวัสดีค natural ่ะตอนนี้นะคะส้มก็คลอดน้องฟ้าฟ้าออกมาแล้วนะคะตอนที่ส้มท้องเนี่ยส้มท้องใหญ่มากๆเลยนะคะน้ําหนักน้องเนี่ยสามพันเก้าอีกหนึ่งขีดน้ําหนักสี่กิโลนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปตอนท้องให้ดูเลยนะคะนี่เห็นไหมคะพี่แ้งเอาหน่อยนี่ค่ะเห็นไหมตอนท้องท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดําเลยนะคะเดี๋ยวสูมให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดํานะคะเนี่ยแล้วก็พอเห็นไหมคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ่ส้มก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าสมัยก่อนนะคะส้มจะเป็นคนเนี่ยผิวส้มจะดำํดำดําแดดมานะคะตอนนี้เห็นไหมก็ขาวแล้วนะคเดํายดแดดมาแล้วก็จะมีปัญหาตรงคือว่าจักระแ้ดําด้วยนี่ยจักระแ้ดำนะคะตอนนี้ก็ขาวแล้วนมท้องก็ไม่แตกไม่ลายไม่ดํานะคะเพราะว่าส้มใช้ตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะบูเตอร์นะคะขนาด 100ML 390บาทนะคะมันจะเป็นเหมือนมา์กผิวเห็นไหมคือเนื้อมันจะเป็นมีความ เข้มข้นมากเลยนะคะมันไม่เหมือนครีมบำรุงผิวทั่วไปนะคะเดี๋ยววิธีใช้ก็คือว่าเราก็ใช้หลังอาบน้ําเช้าเย็นนะคะหรือว่าเราจะทาระหว่างวันก็ได้เลยนะคะเนี่ยทาผิวทากะเลคนที่ำดำแดดมาดํากรรมพันุนะคะหรือว่าคนที่อยากจะขาวนะคะก็แนะนําให้ใช้ได้เลยค่ะเนี่ยอันนี้คือกระปุกที่ส้มใช้ไปหมดแล้วนะคะรีวิวเองนะคะอ่ะโอเคนะคะมีอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะคะคุณแม่นะคะที่กำลังตัง้งครรภ์หรือว่าอยากขาวอยาก อยากขาวผิวใสนะคะอะไรอย่างนี้เข้ามาถามได้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า